My friend I'm ภูมิ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป <coughs> อะไรไม่รู้ จำชื่อแมปไม่ได้ คือเขากำลังเล่นกันอยู่นะทุกคน ตอนนี้คือเราต้องรอ1 นาทีไป เพื่อที่เราจะได้เข้าไปเล่นนะ เราอยากขึ้นแบบนี้มันทำไง เราคือจุดศูนย์กลางนะทุกคน เราต้องทำให้ด้านใดด้านหนึ่งมันหนัก เพื่อนไปยืนอีกฝั่งหนึ่งสิเพื่อน เอ้าแล้วทำไมเพื่อนขึ้นได้อะ เอออย่างนั้นแหละ ฟึบ ขึ้นไม่ได้แล้ว โอเคนั้นก็ขอตัดไปตอนที่เขาเล่นกันเลยนะทุกคน ตอนนี้นะ เกมจะเริ่มในอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1คริสต์มาสมันผ่านมานานแล้วนี่ ผ่านมานานแล้วนะนี่ ทำไมยังมีอยู่ ผ่านมานานแล้วนะทุกคนคริสต์มาสเนี่ย ผ่านมาเป็นเดือนแล้ว มาเลือกผู้หากัน เปอร์เซ็นต์ในการเป็นผู้หาของเรานั่นก็คือ 2% ไม่เอาไม่ซื้อ ดูซิว่าใครจะได้เป็น แต่ก็น่าจะไม่ใช่เราแหละ เบคอนคนนี้เป็นนะทุกคน <coughs> สีขาว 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 แอบตรงนี้กัน แอบตรงนี้ เอาเพื่อน เอาสีเขียวล่ะ สีเขียว ผู้หา โอ้โห ผู้หาอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ผู้หา ผู้หา โอ้โห ผู้หาอยู่ใกล้เรามาก แกเพิ่งเปลี่ยนสีนะ ผู้หา สีน้ำเงิน โอ้ย โอ้โห อยู่ใกล้เราแบบระยะประชิด ตอนนี้คือไม่กล้าขยับไปไหนนะทุกคน กลัวมาก สีขาว มันเป็นแบบที่ลุ้นมากนะทุกคน คนหาอยู่ตรงไหน เอาคนหาอย่างนั้นนะทุกคน <coughs> ต่อไปสีอะไร สีน้ำเงินอีกแล้ว ผู้หา ผู้หาอยู่ใกล้เรามาก อย่าเพิ่งเปลี่ยนสีนะ โอ้โห มาระยะประชิดขนาดนี้ สีเขียว สีเขียว มีคนมึงตายไปเมื่อกี้ แล้วเราจะรอดเหรอ ต้องรอดแหละ ต้องรอด ต่อไปสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะจ๊ะ ถ้าไปเหยียบสีแดงนี่คือ ตายแน่ เราตุยแน่เลย เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ผู้หานะทุกคน เย้ เมื่อกี้มาแบบระยะประชิด ผู้หา ผู้หา ผู้หามาอยู่ตรงนี้ทำไมเล่า มาอยู่ตรงนั้นทำไม นี่ มีคนขี้โกงนะไปแอบข้างล่าง และแบบนี้ผู้หาจะรู้เหรอ เสียอะไรจ๊ะโอ้ยผู้หา ผู้หา ผู้หาอยู่ใกล้เรามากอะ ผู้หาอยู่ใกล้จริง เหลืออีก50 วิ สีดำ สีดำ สีดำเกือบตาย โอ้ ว่าเอ้ย ผู้หาเพิ่งวิ่งไปหมาดๆนี่ สีน้ำเงิน มันเป็นแมปที่ต้องใช้ความไวนะ แล้วก็ต้องใช้สมาธินะ ต่อไปสีอะไร ตอนนี้เหลืออีก15 วินะ เหลืออีก15 วิ ก็จะหมดเวลา โอ้เหลือคนรอดเยอะเลย เหลือคนรอดเยอะเลยนะ เหลือคนรอดเยอะมาก สีเหลือง เอาหมดเวลา หมดเวลาแล้วยูฮู เราได้ที่3ได้ที่3ก็ดี เอา แล้วไหนที่3แล้วล่ะ ที่3เราอยู่ไหน ตอนนี้เกมจะเริ่มแล้วนะคุณ บันได เลือกบันไดแล้วกันทุกคน บันได บันดาลลงบันได สรุป แมปบันไดชนะนะทุกคน มาดูกันว่าใครจะได้เป็น ก็ไม่น่าจะใช่เราอีกแหละ ดูมีแค่ 5% ดูสิว่าจะเป็นใคร เป็นเบคอนเกิร์ลตัวนี้นะทุกคน <coughs> ผู้หาจะถูกปล่อยในอีก 5 วิ นะทุกคน สีอะไรสีอะไรฮะน้ำเงิน วิเป็นคนตาย2คนเลยเหรอ มาถึงก็เจอคนตายเลยนะเนี่ย เปลี่ยนสีสี <laughs> สีขาวสีขาว โอ้โหจะบอกว่าผู้หาอยู่ใกล้มาก ใกล้มากนะทุกคน อย่าเดินมาทางนี้สิ เรากลัวนะ สีเหลือง สีเหลืองนะทุกคน มาดูกันว่าสีต่อไปจะคือสีอะไร ถ้าเป็นสีที่ไม่ได้อยู่ใกล้นี่คือซวยเลยนะ สีขาว เราลงไปข้างล่างนั้นได้ด้วย ไม่เอาอะอยากอยู่ข้างบนเนี่ย ผู้หาอยู่ไหนอะ สีแดงสีแดงสีแดง สีแดงแลนบริดนะทุกคน ว่าแต่ผู้หาอยู่ไหนนะตอนนี้ ไม่เห็นผู้หาเลยนะ ผู้หาอยู่ไหน สีเขียว สีเขียว <coughs> ผู้หาอยู่ไหนก่อน ผู้หาอยู่ไหน ตอนนี้เหลือเวลาอีก1 นาที นะ สีน้ำเงิน โอ้โห มาแบบระยะประชิด อย่ามาทางนี้นะ ผู้หาอย่ามาทางนี้ เขียว มาตอนเปลี่ยนสีพอดีเลย โอ้โหผู้หาอย่ามายืนแบบนี้สิ อย่ามายืนแบบนี้สิเรากลัวนะ ต่อไปสีน้ำเงินนะทุกคน เป็นเกมใช้สมาธินะทุกคน เป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิมากๆ สีดำ สีดำก็อยู่ตรงนี้เลยนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 30 วิ เอ้ย 40 วิ ไม่ผิด สีอะไร เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด ตอนนี้เราก็มาแอบกับเพื่อนคนนี้นะ ใครก็ไม่รู้นะ 20 250 PI 1อะไรนี่ มีแต่คนชื่อแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ ใช่แข่งคนอื่น เราได้ที่สอง เราได้ที่สองไหน เราได้ที่สาม อย่าเตะแล้วนะ อย่าเตะแล้วโห พอบอกอย่าเตะนี่ก็คือเตะ เตะไม่หยุดเลยนะเนี่ยเราจะเตะทำไมเนี่ย เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ จะเตะทำไมเนี่ย จะขึ้นไปอยู่บนหัว แต่ขึ้นไม่ได้นะทุกคน คือมันขึ้นยากมากแล้วตัวละครมันก็ขยับอยู่ตลอดเวลานะทุกคน อยากโดนเตะ <laughs> เปอร์เซ็นต์ในการเป็นของเรานั่นก็คือ 8% นะ คุณได้เป็น อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดเราแพ้ เราก็จะ นั่นแหละ เลิกถ่ายไปเลย <laughs> สีดำ ฮ่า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  เมื่อแต่พูดอยู่นั้น วันนี้เราก็มาแอบกับคุณ205 PI 1นะ สีเขียว สีเขียว แล้วผู้หาไปอยู่อะไรตรงนั้นเราแล้วมันจะเจอไหมล่ะ เป็นสีเขียวที่ดู ไม่ค่อยสดใสเลยนะเนี่ย มีคนตายด้วย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ผู้หา อย่าน่ะ อย่าน่ะ สีน้ำเงิน ฮ่าฮ่าฮ่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ถ้าเกิดเราตายเราก็จะไม่อัดต่อนะ โอเค เออ สีขาว สีขาว ผู้หาอยู่ไหนเนี่ย ผู้หา โอ้โห ผู้หาอยู่แล้วละ โอ้โห ผู้หา อย่านะ อย่านะ สีเขียว สีเขียว นี่ <laughs> อย่านะ อย่านะ ผู้หา ผู้หาอยู่ไหน สีน้ำเงิน ผู้หา ตอนนี้ผู้หาอยู่ใกล้เรามากนะทุกคน อุ๊ย มีคนตายด้วย เออ อย่ามายืนนิ่งๆ ใส่เราสิ เรากลัวนะ สีเหลือง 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 <laughs> สีเขียว สีเขียวก็อยู่ตรงนี้นะ <laughs> มีการแอบเสียงนิดนึง เพื่อความเร้าใจไงทุกคน เร้าใจ สีขาว สีขาว <laughs> สีขาว อู้ มีคนตายด้วยอะ ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน เวลาใกล้จะหมดแล้ว สีเขียวเขียว โอ้โห ฮ่าฮ่า เอา เพื่อน อย่ามาอยู่ตรงนี้สิ เรากลัวนะ อย่ามาอยู่ตรงนั้นสิ ตอนนี้เราก็ยังรอดอยู่นะทุกคน สีน้ำเงิน ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ทันเห็น โอเคนะทุกคน อันนี้ก็สนุกนะ สนุกอยู่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอ้า แล้วมาบังอะไรตอนจะปิดคลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า